ขนมเผือกมะพร้าวอ่อนทำกินเองง่ายๆ นุ่มละมุนลิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานนุ่มละมุนลิ้นกันค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้เผือกที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนำมาบดให้ละเอียดค่ะ พอเราบดละเอียดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผสมแป้งนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า เก้าสิบ กรัม แป้งมัน สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว ห้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่หัวกะทิลงไปนะคะ นวดแป้งให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ให้หมดเลย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะนำขนมของเรานะคะมาใส่ถาดแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือด เดี๋ยวเราก็จะนำขนมของเราลงไปนึ่งได้นะคะ ถาดที่แอดใช้ก็ขนาดอยู่ที่ สี่คูณสี่ นิ้วค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เหลือนะคะ ใส่ให้ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำขนมของเรานะคะ ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ เราก็จะนึ่งนะคะ ด้วยไฟกลางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเทสค่ะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่ตัวขนม ถ้าไม่มีแป้งติดมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกแล้ว พักขนมของเราให้เย็นสนิทก่อนค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเผือกมะพร้าวอ่อนนึ่งค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานนุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แป้งน้อย ทำกินง่ายๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ